กับสบายดีปะลุงกับสบายดีเอฟซีทุกคนทุกคน
พออะไรปะลุงหักบ่หลายปานใด
กับสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะมื้อนี้พบกับช่องของบ่าวตาคือเก่ามื้อนี้เนาะ เอ้ พอแล้วพอแล้วปะลุงเนาะแต่บ่หลายปานใดปะลุงเอ้ย
เรือเขาเอาปะลุงเบิ่งเขาเอาแตกแตนเบิดเถิง
เหลือเขาเอาปะลุง หากเห็นดอกแรก
พี่พี่
ดอกแรกอยู่พุ่นก็มีบ่
พี่บ่ตานี่นี่
บ่ตาบ่มีเสียมปะลุง
ประมาณสี่ห้าดอก
โอ้บ่เอาดอก เดี๋ยวนี้ปะลุงพออีกแล้วปะลุงทางนี้เนาะ
แม่มันอยู่ในกล่องคอนปะลุง
นี่ พออีกแล้วปะลุงอยู่ในกล่องคอนปะลุงเอ้ย แล้วบ่ตาสิลองงัดเบิ่งปะลุงเอ้ย
แม่นเพื่อมันอยู่ในอันกล่องคอนเนาะ
นี่
ให้บ่าวตางัดปะลุง บ่าวตางัดเลยเด้อบัด
ขึ้นบนหัวโพนไปเลย
อ้าโธ่เอามาคอย ดอกบักใหญ่หน้าๆใช่ปะลุงเอ้ย
หอยยัง
หอยยังกับหูมันตกลงเลยบ่าวตา งัดเลยบ่าวตา เรือเขาเอาปะลุงเอ้ยเขาเอาวานนี่
เขาเอาวานนี่ปะลุงเอ้ยนี่
แตกแตนเบิ ด
บ่ตั้งสิได้งัดเบิ่ง
เอาละปะลุงป้าตีนน่ะนะปะลุง
งาม
งามเนาะบ่าวตา
งามอยู่งามอยู่
อืม
สออีกปะลุง
งัดเอาเลย
เห็นแต่ลุงบอยเพิ่นไปหาได้หลายหลายได้เพิ่นไปเอาใส่ปะลุง
แม่น
ลุงบอยก็คือบ่าวฝั่งลาวเนาะจักเพิ่นไปเอาใส่ปะลุงเอ้ย
สิหาดอกปะลุงเอ้ยหาก็เข้ามา
นี่ คอยเก็บไปเที่ยวหน่อยปะลุง
แม่นพอเก็บไปเรื่อยๆให้บ่าวตางัดเบิ่ง
มาหาไปเรื่อยๆ
พ่ออีกแล้วปะลุง
พออีกแล้วปะลุงพออีกแล้ว
อ้าทุ
มืออื่นนี่มาเบิ่งอีกเห็นอีกเด้
ไปเบิ่ง บ่
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นอยู่ซั่นเบิ่งดูบ่าวตาเสียมที่ถือหัวตากล้องเลยนี่
นี่ปะลุง
กำลังขึ้นป๊าดดอกนะปะลุง
ดอกก็อยู่ในพื้น
ดอกมันนะ งัดดีๆแน่บ่าวตางัดเอาหักเอองัดเอาอันดอกอันอันยังก็
นี่ปะลุง ตีนพร้อม
เออเบิ่งแน่อย่าซับตื่นแล้วเจ้าก็
ไม่ทราบตื่นบ่
แม่น
ดอกใหญ่อยู่ปะลุงเด้นะ
งัดแต่ปะลุง ป๊าดดอกหน้านาปะลุงเบิ่งแน่
อือหือดอกใหญ่เลยปะลุง
อือหือ ช่องดอก
แม่น หาต่ออีกปะลุงหาต่ออีก
แม่น หาไปเรื่อยๆพุ่นน่ะ
พ่ออยู่กองค้อนปะลุงงัดค้อนออกนี่
กองคอนคอนเต็งเพิ่น หากดอกใหญ่ๆไปลุงเอ้ยเบิ่งแน่
นู่น ค้อนเต้งเลยปะลุงเอ้ย ดอกใหญ่อยู่ได้เลย
ดอกใหญ่ตีนใหญ่
ดอกนี่บ่ใหญ่ปานใดเหี่ยวปะลุง จะขาวแล้ว
อันคอนทับมันเลาะหาอีกป้าปะ
เราหาอีกปะลุง
ตื่มกัน
มาก็เลยมาพ่ออีกแล้วปะลุงเนี่ยนี่
พ่ออีกแล้วปะลุง
สมิวกับพ่ออีกแล้วปะลุงเนี่ยนี่
พ่อจะบอกเขาจะเอาดอกเรือเขาจะเอา
อือหือ เหลือเขาเอาปะลุงเหลือเขาเอาเบิ่งแน่น่ะ
บ่เคยพ่อร้ายคือหมูดอก
อือหือบ่เคยพ่อหลายคือหมู่หรอกปะลุง เด้เด้นะ อยากไปหาบ่ลุงบอยไปหาอีปะลุงเอ้ย เด้นะปะลุง เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกกำลังงามกำลังงามปะลุง นี่ป้ากำลังจุดวขึ้น นี่ปะลุง ติ่งน้อยก็มีเด้นี่ปะลุง อือหือเฮ็ดขยะ
คุณพูนบาวต้าแม่นบ่กิน
เด้นะ เด้นี่ปะลุง
มีบาวต้า
เด้นี่ พออีกแล้วปะลุงเด้นี่ ล้ำเขาล้ำเขาปะลุงล้ำเขา เดี๋ยว ตอนนี้ก็แม่นปะลุงเด้นี่
ปลาลุงเอ้ย
มาซับดูสมิวมาซับบังดู
จะมีหมดเลยเด้อบัด
ซับเอาดู ให้สมิวหมดมึงดูปะลุง
ปลาลุงเอ้ย
ให้สมิวหมดมึงดู
งัดแต่ได้ปลาลุงเอ้ย
งัดไปเลย ดอกนี้น้ำนี่น้อยๆ
มันกำลังแตกบ่
กำลังแตกปะลุง
เขาบ่เห็นเรือตาเขาปลาลุงเบิ่งเนี่ยปลาลุง
เด้ เด้นะปะลุงเด้นะอือหือ
ดอก
สมิวพออีกแล้วปะลุงอือหือ กำลังงามกำลังงามปะลุง เด้
งัดเลยปลาลุงงานนี่มึงเนี่ย
งัดอย่างเดียวปะลุงพ่อแต่บอลเขาเอาบางไงแตกแต่เล่นมาบ่
มาพอตอนเขาบ่ทันเอาเด้นะบ่าวตะคือสิค่ะ
นี่
บ่อยากเห็นมันมันดอกน้อยปลาลุงเอ้ยมันกำลังแตกนี่นะ
ให้ให้สมิวงัดปะลุง ดอกน้อยก็เอานั่น
ดอกน้อยก็เอาบ่เหลือจ้ะ
กำลังแตก
ปลาลุงเอ้ย
สัตว์เลยบเรือเขาแล้วเนาะ
แม่น
เอาให้เรียบปะลุงเด่น กำลังได้กำลังได้ เด่นนี่ปะลุง พ่ออีกแล้วปะลุงให้สมิวเพิ่นงัดเลยปะลุงเลย เด้ งัดขึ้นมาเลย
ปลาลุง
กำลังได้กำลังได้เห็ดปวกปะลุง
คันเห็นเฮ็ดแล้วฮอดบ่เมื่อยปะลุง ม่วนม่วน
ได้นำเมื่อยปะลุงเอ้ยจะอยากท้อจะอยากพักกันเมื่อย นี่แหละปะลุงบอลเพิ่นเอานะ แต่แต่เล่นมาเอาไปเลยท่านน่ะป้าบอลเพิ่นเอา เพิ่นเคลียร์กวดหมุนเมิดปะลุง เฮาได้แต่มาล้ำเขาปะลุง
แม่น ได้แต่ล้ำเขาช่องเถื่อแหละปะลุง
ได้แต่ล้ำเขาปะลุงเอ้ย ให้สมิวเพิ่นงัดเลยปะลุง งัดยังไงเลยป้า
อืม
ดอกงามมาเลยปะลุง
อืมเดี๋ยวตา
อือหือ กำลังงามเลยปะลุงกำลังงามเลยเด้นะ
แม่น อืมตีนมาหานะปะลุง
แม่นตีนยาวเลยปะลุงมาเดี๋ยวถือให้
จุลัวจะเลี้ยอยู่มึงเนี่ย
เดี๋ยวปะลุงอือหือ
อื ม
ยาวจุดจุเดียเลย งัดอีกงัดอีก งัดอีกอือหือ
แต่มันสิฮักเนาะ
อือหือ งัดเห็ดปวกกันเด้อปะลุง
มาเด้อมาเด้อปะลุง
เด้ งัดเห็ดปวกกันเด้อ เด้อนะปะลุง นะนั่นนั่น
นี่ดอกนี่นะปะลุง
เด้นั่น
มันกำลังแตกบ่เบิด
กำลังแตกปะลุงกำลังแตกเด้นะ ให้สามิวเพิ่นงัดเด้อปะลุง
แม่น
เด้นะ
เบิ่งปะลุง
บีเอาไปเลยเพิ่นล่ะอือหือ
งามงาม
ดอกกำลังงามเลยปะลุงฮักฮักโปยนั่น เด้ปะลุง
จงไว้ว่ามันออกปีหน้า
แม่น ขุดเอาอีกแต่ละกัน
นี่บ่
แม่นแม่น นั่นแหละ ให้สมิวเป็นงาดขึ้นมาแล้วปะลุง งาดขึ้นมางาดขึ้นมา
จกไปเลย
จกไปเลยเพิ่นน่ะ อือหือ
อืม ม่วนเด้ปะลุงเอ้ย
มวนหลายมวนหลายเพิ่นว่าปะลุงเอ้ย
จากเมื่อย
กำลังได้เฮ็ดกำลังได้เฮ็ดจากเมื่อยกลายเป็นมวน
จากเมื่อยกลายเป็นม่วน
นี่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 ดอกนี้เลย
ป้าดอกนี้ก็ใหญ่แท้ปะลุง
นี่
อือหือ
งัดเอาเลย ดอกต่อไปนั่น
อือหือปะลุง
ดอกใหญ่ๆเลยปะลุง
โอ้โหหมักโมหมักแตง
ดอกโตๆไปเลย
ถ้าเป็นข้าวปอเก็บก่อนนี่คือสิม่วนคักปะลุง
ปาดเป็นกระตาเลย
แม่น
ปะลุง ฮักก็ได้ฮักก็ได้ปะลุงเอ้ย
มากับพ่ออีกปะลุง
นี่นะ ฮักกระพ่ออีกปะลุง
เลาะไปต่อเรื่อยๆ
เราหาต่ออีกปะลุงเอ้ย เราเบิ่งเราสมกันเด้อ
มันสิได้อีกบ่ยังบ่ฮู้
บ่ตาพ่ออีกแล้วปะลุง เดี๋ยวนี้ปะลุงปะลุง อือหือกำลังงามเลยปะลุงเลย กำลังจะดัวขึ้นมา มื้ออื่นเช้าถ้าเรามาเบิ่งอีกแต่เช้านี่อาจสิเห็นอยู่ปะลุง นี่ พ่ออีกแล้วปะลุงข้างนี่
แต่บ่ทันเขาเจ้า
เดี๋ยวนี้ปะลุงพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งน้องมิวสิไปงัดก่อนเด้อ ไม่ใช่บ่าวตาจักดอกจักดอกเปลี่ยนกันงัดได้บ่าวตาก็อยากงัดคือกันปะลุง
เปลี่ยนกันงัดบ่ตา บ่ตาก็อยากงัดขึ้นมาปะลุง ใจบ่ไหวเห็นเลยปะลุง
<laughs> อดใจบ่ไหวเพิ่นน่ะ
อืม
พูนปะลุงผู้ลามไปแล้วผู้อยู่ผู้ก็มีได้ปะลุง
เห็นบ่
เห็นผู้สิหาดอก
อ่ากำลังกำลังปะลุง มื้ออื่นเช้าสิมาแต่ดึกๆปะลุง
แม่น บ่าวตาสิมาเยื้องบ่จัก <laughs> เบิ่งปะลุงผู้ ต่างชะลัวเฉลี่ยอยู่แต่เฮายังบ่ทันเคลียร์เบิ่งคักเนาะมันหักสิมีอีกบ่จักบ่าวตา
อืม
มีมีเพิ่นน่ะ ปาดม่วนม่วน จากเมื่อยกลายเป็นม่วนให้ในเฮ็ดน่ะปะลุงให้เขาบ่เอาก่อนนี่ย่านได้เป็นกระตาพุ่นเนาะบ่าวตาเนาะ
อืม
เขาเอาก่อนปะลุงเอ้ย เขาจะเก็บก่อน ผู้ งัดแล้วงัดแล้ว
ขึ้นมาอีกแล้วปะลุง เด่น งัดขึ้นมาอีกแล้วปะลุงเด่น
อืม น่ะปะลุงนี่ นางมิ้วก็อดใจบ่ไหวเป็นมือกล้องกระจกนำ บ่ตาจก
นี่ เราจะไปได้เคลียร์หาอีกแล้วปะลุง
แม่นเคลียร์ไปเรื่อยๆโอ้ย
แน่หักปล่อยเลย
เคลียร์ไปเรื่อยๆบ่าวตาเอ้ย ไปเรื่อย
ได้บอละดอกสองดอกปะลุงโอ้ยน้ำละ
ๆแม่น เขาเอาบ่เบิด
มาล้ำเขาปะลุงเนี่ย มาล้ำเขา นี่ ใช่ละดอกได้นี่แวบๆ
นี่ ใบตองปกมันนี่บ่าวตาเออ นี่ปลาลุงพ่ออีกเลยให้บ่าวตามางัด เรือเขาเอาบ้าโทบ่าวตา
อือหือ
น้องมิ้วขวปลาลุงเอ้ย เบิ่ง ขวไปเพราะว่าบัวเลย นี่นี่บ่าวตาไอ้ขวแห้งนี่ นี่นี่ปลาลุง กำลังแตก บ่าวตาเขาไปงัดแล้วปลาลุง มึงในเฮ็ดนะ ดอกเฮ็ดนะ
บ่ละดอกสองดอกพอเลย
แม่นเพอเรือเขาเก็บเนาะ
เออ เหลือเขาเก็บปะลูกนี่
บ่าวตางัดเลย
เนี่ย งัดปุ้ยขึ้นมาเลย ถอดปูดขึ้นมาเลยเนาะเออ
เลาะไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆเนาะปะลุง เคลียร์บนกระคัก
นี่
อ้านี่นะปะลุงน้องมิ้วเกือบเหยียบ
อือหือ
เอ้าเคลียร์ บ่อตะงัดแล้วปะลุง น้องมิ้วเกือบเหยียบนี่ เก็บจ่อยกันปะลุงเอ้ยมาเด้อมาเด้อปะลุง
ได้ปะลุงดอกใหญ่ๆโตๆไปเลย
เก็บจ่อยกันเก็บจ่อยกันปะลุง นะปะลุงมันกำลังแตก ให้เบาตะมางัด ปืดไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย นะ ปะลุง นะ เคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วปะลุง อ้าเท่า งัดให้น้องมิ้วเก็บ เบิ้งปะลุง อืม อืม มวนคัก มวนคักมวนแน่
โอ้กู
เก่าไว้
เด้ บาตาพ่ออีกแล้วปะลุงอะไรเลยนะ อือหือ กำลังเกิดปะลุงเลยนะ กำลังเกิดเนาะเด้นะ อือหือ เด้ บาตาที่ได้งานเอาเนาะปะลุง คนกำลังมาเอาผ้าหาเนาะปะลุง เราเบิ่งเราชมกันเด้อปะลุงว่าเขาสิได้ลายปานใด เนี่ย บาตาพ่ออีกแล้วปะลุงขยะอีกเลยนะ อือหือ มิวมันกวดพ่ออีกแล้วปะลุง
<laughs>
กวดพ่อแต่เสียมดวงเดียวก็เลย
กวดไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย อืม
รอทาเสียมซะก่อนปะลุง
เราสายเชียมงัด
แม่นรอทาเสียมงัด
ไม่งัดไปน้ำปะลุงเอ้ย
ให้สมิวเสาะเอาเลยปะลุง งัดขึ้นมา อืม งัดขึ้นมา เด้อปะลุงบาตา มาเด้อปะลุงถอนเห็ดนะกันเด้อ จวดจวดเลยปะลุงเนี่ย อืม ทางในน้ำ หักเอาน้ำปลาลุง
<laughs>
ถอดน้ำประทาน
บ่ทันใจบ่บ่าวตา
เด่น ใส่กระตาไว้ต่อปลาลุงเลย เด้กำลังได้ปลาลุง เด้เราเบิ่งเราส้มกันต่อเลยปลาลุง
สิได้หลายส่ำใด
ว่าจะได้หลายสำใดเนาะเราให้ก่อนปลาลุง
สิเมื่อแล้วปะลุง
สิกลับแล้วปลาลุงสิกลับแล้ว
แม่น
ได้บ่หลายปลาลุงเอ้ยเมื่อยแล้วหิวข้าวเที่ยงแล้วปลาลุง
แม่น <laughs> ตอนนี้ก็บ่ายโมงเลย
ได้ก็บ่หลายปานใด พอได้แกงเที่ยงปลาลุงเอ้ย
แม่น
ได้คาบหนึ่งได้คาบหนึ่งปลาลุง
แม่นป้าป้าเมื่อนำกัน
แม่น อ่ะเตรียมกลับนำกันเด้อปลาลุงเนาะ
ปะ
มานี่ก็สมาปะควรบ่ตาขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่
ขอผาก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่ตาเด้อปลาลุงเนาะ
ส่องแม่ตาอันนำเด้อปะลุง
เลย เลยแล้วก็
ส่อง
ขอเป็นกำลังใจให้พ่อลูกอ่อนเนาะ พอได้ผ่านกดไว้เนาะขอหนึ่งฮอดหนึ่งพันสับไว้เนาะปลาลุงเลย
แม่น แม่นเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อป้าลุง
เลยสบายด
ช่องแม่ตาช่อีงน้องมิดช่องบ่าวต้า บ๊ายบายสบายด
เลย
ี